ลูกชายทั้งสามคันของเราในรุ่นตลหกชักห้าสองบวกสี่วาล์วขึ้นได้ทำหน้าที่นะฮะของมันอย่างดีที่สุดแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่เราไปไปร่วมการแข่งขันสนามที่เราเรียกว่าสนามภูธรแล้วกันนะก็คือ
อืมแสงภูธร
ถนนธรรมดา
ไม่ได้เป็นเป็นสนามไม่ได้เป็นสนามเฉพาะการแข่งขัน
พื้นถนนธรรมดาเป็นหลุมๆ
ซึ่งเราก็ มีการบ้านเครื่องรถนี้ก็ยังไม่ได้เต็มประสิทธิภาพของของเครื่องยนต์ที่เราวางวางเป้าไว้
ไม่ชัวร์
เอยโยอยู่ผมไอฟินนะครับสำหรับ อี พี นี้
เราจะไปไหนกันครับวันนี้ วันนี้เราอยู่ที่
เราก็เพิ่งกลับมาจากการแข่งขันที่จังหวัดอุดร
อุดร
นะลูกชายทั้งสามคันของเราในรุ่นตลหกชักห้าสองบวกสี่วาล์วขึ้นก็เรียกว่าได้ทำหน้าที่นะฮะของมันอย่างดีที่สุดแล้ว เราก็ทำเวลาในการแข่งขันไว้นะครับในตัวของส่วนคัสซีนะนักแข่งคัสซีส่วน เอ บี เนี่ยเราก็เรียกว่าลงร่วมทำการแข่งขัน กับคลาส A ซึ่งมีน้องอาร์มระยองมีปองแปงนะครับ แล้วก็เอ็มเหยินส่วนรถของเราเนี่ยก็เป็นทางน็อตนอนน้อยนะครับขับทั้ง สองคันก็คือเจ้าบักหัวกลวยแล้วก็เฉิดจี๊ด ส่วนคัน บักเถิกก็จะเป็น
ฮาร์ทบีท
ฮาร์ดบีทคนดีที่มีอยู่คนเดียว
คนเดิม วิ่งกดเวลาไป เจ็ดจุดศูนย์
เออ ซึ่งก็ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราไปไปร่วมการแข่งขันสนามที่ไม่ใช่ track track อ่าเราเรียกว่าสนามภูธรแล้วกันนะก็คือ
อืมแสงภูธร
ถนนธรรมดา
ไม่ได้เป็นเป็นสนามไม่ได้เป็นสนามเฉพาะการแข่งขัน
พื้นถนนธรรมดาเป็นหลุมๆ
ซึ่งเราก็ มีการบ้าน มาพอสมควรเลยเพราะว่ารถเรานี่ไม่ได้ลงพื้นเลยนะเรียกว่าประกอบเสร็จปั่น dyno แล้วเราก็ เอาไป test ที่สนามเลยซึ่งก็มีเวลา test ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็ในรถสามคันก็เรียกว่าค่อนข้างจะ จำกัดเวลาอยู่แต่วันนี้ อี พี ที่เราจะมาพูดถึงกันก็คืออย่างบักขกวยเนี่ยที่เคยได้รางวัลที่สนามบุรีรัมย์พันเมตรมานะครับก็คือเป็นลำดับสองนะครับ ในรุ่นตลอหกชักห้าแล้วก็ ลำดับห้านะครับตอนนี้ เราก็ทำเจ้าฟ้าผ่าไปเรียบร้อยสำหรับลายสติกเกอร์แต่นี่บักเถิก เราก็จะ wrap ไอ้มอสเป็นลายเดียวกันกับรถเลย
ยังไม่เหมือนเขา ยังไม่เหมือนเขา
อ่าเพราะว่ามันไม่ทันจริงๆอันนี้เสร็จ เช้าวันที่จะไปนะฮะซ้อมก็คือประมาณบ่ายบ่ายสามนะฮะ
เป็นบ้านเยอะเลยครับต้องขอบคุณตัวขี่ที่แบบมาเทสรถให้อะไรให้ครับเนี่ย
รถ รถเพิ่งเสร็จ อ่า
เพราะว่า
สนามนี้ต้องขอบคุณ
ผมไม่รู้ครับ
เพื่อนๆ
ประสบการณ์มันต้องแบบเยอะ สำหรับ
จะขอบคุณใครบ้างบอกมาก่อน
พวกทีม พวกคนขับพวกช่างเพื่อนเพื่อนช่างแบบพี่เฮง
อย่างเช่นบางเซก็เข้ามาช่วยดูแล
บางครับช่างพัดอะไรอย่างเงี้ย
ช่างเฮงช่างพัด
ครับแล้วก็ตัวขี่แบบ
นะ โอเค
เอ็มสุพรรณ
มีใครบ้าง อาร์มระยอง
อาร์มระยองที่แบบให้แบบ
นะ ก็
ความรู้แบบว่าเกี่ยวกับเรื่องพวก
เซ็ตช่วงล่างช่วงรถ
เซตช่วงล่างทำคลัตช์อะไรเงี้ย ครับมันก็
เรียกว่าเป็นมิตรภาพที่ที่ดีในในการแข่งขัน
ดีครับ ครับ ถ้า สนามนี้
จริงๆมันเป็นเรื่องระหว่างทาง
สนามนี้ก็สนุกครับ
ครับ
ก็แบบมี
คือ
พี่ๆคอยช่วยเหลือ
อ่า
ครับ
ถึงเราไม่ไม่ได้ถ้วยมาในรอบนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในสนามที่เป็นอีกหนึ่งแบบเพราะโดยปกติเนี่ยถ้าเราซ้อมเราก็จะไปซ้อมสนามใหญ่
สนามนี้มึนตึบเลยพี่ ยางก็ลื่นช่วงล่างช่วงล่างช่วงรถโชคเชิกอะไรก็แบบทำไม่เป็นกันนะ
ครับก็คือมัน เป็นสิ่งที่ต้องต้องมีเวลาในการทำเรื่องพวกนี้เหมือนกันเพราะว่าเราอาจจะใช้เวลาทำเครื่องรถเยอะเพราะว่ามันตั้งสามคันเครื่องรถนี้ก็ยังไม่ได้
ไม่ชัวร์
เต็มประสิทธิภาพของของเครื่องยนต์ที่เราวางวางเป้าไว้นะครับ
ก็ออกตัวกันโอ้เลื่อนกันเละเทะเลยอะ
เออ แต่สำหรับคันนี้ เรามาดูกันเลยที่เราจะเอาไปทำการ แรปสติกเกอร์ที่ฮักสติกเกอร์ให้มันเรียบร้อยแล้วก็สวยงามเรียกว่าเป็นธีมเดียวกันกับ พี่ๆสองคันนะตอนนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะในทีมงานสจนัมเบอร์วันเอ็กจูนโปวงล้อเอสตองท่อสูตรแดงสายสี่โช้ค โอ เค ดี และก็ระบบน้ำมัน เอ็ม เค Racing นะครับไปจนถึงอะไรฮะ
โคตรทน
พี เค โมโต้โตโซ่โคตรพ่อโคตรแม่ทน
เน้นโฆษณา
เน้นโฆษณาไม่เน้นขาย
ขายขายขาย
ใช้ได้จริง
เน้นขายไม่เน้นโฆษณา
แต่ดังด้วย
เวลามีคนซื้อจะไม่ขาย
ก็จะไม่มีของ
แต่เวลามีคน เวลาจะขายจะไม่มีคนซื้อ
ไม่มีของ
แล้วก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากนะฮะสำหรับอีกหนึ่ง item ที่เรียกว่าเอาอยู่ตรงนั้นก่อนถ้าไม่ได้ item นี้มานะฮะการแก้ไขปัญหาหน้าเส้น
อันนี้อะไรไขควง
จะไม่รวดเร็วแล้วก็ไม่ทันใจ
ไอ้ไขควงเหรอ
สว่านแท่น
เอาสว่านแทนเฮ้ย
สว่านแท่นนี่มันคือสว่านแท่น
iMax Power Tool
ใช่
อืม
นี่มันคือสว่านแท่น
ก็
ทุกคนอาจจะมองเห็นเป็นบล็อกไฟฟ้า
แต่มันคือสว่าน
แต่จริงๆแล้วมันคือสว่านแท่น
โอเค
ที่เอาไว้หลบวาล์ว
ใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็นี่ มาดูกันไปทีละชิ้นเลย วงล้อไอสตองอันนี้แน่นอนอยู่แล้วอยู่ในทุกๆคันที่เราใช้ในการแข่งขันไอ้มอสเองสังเกตไหมเองเองเองนั่งเลยดีกว่านั่งดีกว่านั่งนั่งให้น้องๆดูเลย นี่คือแถบภูทรเนี่ยเราปล่อยยางนะเห็นไหมครับ ปล่อยยางจนแบนแตดขนาดนี้นะครับ วงล้อไอ้ตองเนี่ยเห็นไหมครับน้องๆว่าเนี่ยคือยางที่ที่อยู่ที่สนามเลยนะมอนเนาะเนี่ยเราปล่อยยางกันจนขนาดเนี้ยครับคือถ้าล็อกล้อเนี่ยมันล็อกไม่อยู่นะยางเนี่ยมันจะสลิปทำให้จุกเนี่ยนะครับที่ถูกล็อกตรงนี้นะครับ ยางในมันก็จะขาดมันก็จะรั่วอันเนี้ย
สาบ้านเราคือ
คือข้อดีของ ตัวล็อกยางของทางเอสตองที่เรียกว่าช่วยให้การออกตัวนะครับในรถที่มีแรงม้ามากกว่าสี่สิบแรงม้าอย่างเงี้ยยังเอาอยู่หรือแม้กระทั่งหลักเดิมเราเนี่ยแต่เนี่ยสนามนี้ที่เราบอกว่ามันเป็นสนามอ่า ไม่ใช่เป็นถนนทั่วไปอ่ะแล้วเราจะต้องทำการเซตพวกลมยางอะไรเงี้ยให้อ่อนลงนะครับเดี๋ยวไปดูได้ในวิดีโออีกหลายๆคันที่ใช้วงล้อตองไม่ว่าจะเป็นของช่างเฮงนะครับหรือช่างเซมองเทพปล่อยลมยางจนเรียกว่าแก้มยางเนี่ยแบนแบนออกมาอย่างนี้เลยแต่ว่ายางกับขอบล้อยังล็อกกันอยู่ อันนี้ก็เป็นข้อดีของทางวงล้อตองในส่วนของโช้ค โอ เค ดี อันนี้ต้องบอกเลยว่าเราใช้ตั้งแต่หลักเดิมอยู่แล้วทดสอบในหลักเดิมจนถึงตลอหกชักห้าเนี่ยในความยาวสามร้อยยี่สิบเนี่ยโช้ค โอ เค ดี ตอนนี้ ก็คือเซต rebound เซตปรับอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะตัดไฮไลท์ให้ดูตอนที่เอ็มเย็นซิ่งมา test ออกตัวให้นะครับก็คือเรียกว่าเอาอยู่เลยแล้วก็ในส่วนของท่อไอเสียนะครับตอนนี้เราใช้ทั้งสามคันเนี่ยคนละแบรนด์เลยนะพี่มอสอันนี้ก็เป็นท่อไอเสียของแดงสายสี่พี่แดงสายสี่นะครับส่วนใบนู้นก็จะเป็นท่อ
นั่นหนุ่มลำลูกกา
L เอ็น แอล เค น้าหนูลำลูกกานะครับ
ย่นบายบางเซ
collab เอ็กจูนโป ยนบายบังเซ แล้วก็นู่น สำหรับเจ้าบักหัวกลวยก็ใช้เป็นไอเสียของ เอส เอ็ม เค Racing วัน นี่เราก็เรียกว่า ใช้ทุกแบรนด์แล้วเราก็ลอง test หาความสมบูรณ์ที่ดีที่สุดส่วนระบบน้ำมันทั้งสามคันนี่ ดูในปั๊มคงเดิมเลยเป็นปั๊มติ๊ก เอ็น เค Racing โฟเลต หนึ่งร้อยสิบ ลิตรต่อชั่วโมงทั้งสามคัน จนไปถึงหลักเดิมสองคันเป็นห้าคันนะครับก็แรงดันเอาอยู่ไหมมอส
เอาอยู่ครับแรงดันแบบว่าไม่มีร่วงไม่มีตกลูกสูบไม่มีติด
อือฮึ
ถ้าไม่จูนมั่ว
ครับก็คือ
มันไม่ใช่ปัญหาของปั๊มติ๊ก
มันเป็นปัญหาอย่างอื่น
มันเป็นปัญหาของอย่างอื่น
อ่า
เครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ย
ฝาก สำหรับสินค้าต่างๆนะที่แบบว่าสนับสนุนมาให้ใช้ในการแข่งขันนะครับแล้วก็ อีกหนึ่งสปอนเซอร์ของเราที่ทำลายที่สวยงามก็จะทำการ wrap เข้าไปในตัวก็บักเถิกนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวแจกทรงให้ดูอีกทีนึงนะเป็นคันๆไป เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ตอนรถที่วิ่งทั้งสามคันนี้แล้วกันนะดูเป็นแบบเป็น run ๆไปว่ามันจะ แรงแค่ไหนแล้วก็ยังต้องพัฒนาต่อไปอีก ใช่ไหมพี่มอส
อีกเยอะ
ตอนนี้ เป้าก็ยังคงมีอยู่นะครับและอย่างที่บอกว่าเราเมื่อกี้เราขอบคุณทีมแข่งไปแล้ว
ครับขอบคุณมาก
แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยออสเองรู้สึกดีใจไหมที่แบบว่าเราอยู่ที่บูธทีมแข่งของเราอะแต่ว่าน้องๆนะฮะน้องๆ เอฟ ซีแฟนคลับ
มาขอถ่ายรูปเพียบเลย
เออ
สจ
แต่ขอเองมาถ่ายรูปใช่ไหม
เนอะ
ไม่ใช่เยอะไหมมาเยอะไหมเห็นเอฟซีมาเยอะแต่ของลุงแม่งมาขอยืมตังค์เลย
เยอะเยอะเยอะ
ไม่เอาแล้วน้องๆมาถ่ายรูปมาเออรับสติ๊กเกอร์รับเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยโอเคเรามีให้นะก็ต้องขอบคุณการต้อนรับอย่างดีจากเพื่อนๆทีมแข่ง นักแข่งแล้วก็น้องๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เรียกว่าให้การตอบรับแล้วก็หวังว่านะครับน้องๆจะสนับสนุนเราในการทำวิดีโอโดยการที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและกดติดตามนะครับแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันว่าอยากให้ทำคอนเทนต์ไหนแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราก็คงจะมี ของที่ระลึกนะครับมาแจกให้กับน้องๆนะครับว่าจะเป็นอะไร ก็วันนี้เราลดไปติดสติ๊กเกอร์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันใน อี พี ต่อไป Let's go.
จี พี Speed ครับ จี พี ดี ครับ สินค้าคุณภาพมาตรฐาน โอ อี เอ็ม ครับ
แล้วก็มาแล้วสจ number one ครับ เดินไปที่บูธสปอนเซอร์ของเราได้เลยนะตอนนี้เรามีโปรเต็มนะครับ หกสิบคูณแรก หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งสี่ ครับในระยะทางหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรเวลาจะหยุดอยู่ที่ปั๊บ เจ็ดจุดศูนย์ห้าสี่ อืม แล้วก็ต้อง เดี๋ยวก่อน ประจำตอนน้อยเอกชูนโปครับโอ้โหเรียบร้อยครับเกียร์สามตก ตอนนัมเบอร์วัน แล้วก็ลื่น นี่ฮะอยู่ที่หัวคันเร่งนะ
มาดูว่าจะตามมังกรทันหรือไม่
ขับขี่โดยน็อตสระบุรีครับ แอคจุนโกวงล้อเอสลองข้อสูตร เอส Very good very good แบบนี้ครับหนึ่งตอนหกชิบหายฉายที่ฉายที่อุดรธานีด้วยสจสจนัมเบอร์วันสจหกจุดแปดสองศูนย์ครับ ยังไม่ทันครับ